เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok M Classic นะครับ วันนี้จะมาบอกถึงระบบ War แล้วก็ระบบอาวุธ God นะครับสำหรับผู้เล่นที่จะไปเล่นตอน Open นะครับ อันดับแรกเพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าเวลา war กี่โมงนะครับ นี่เวลา war คือวันพฤหัสนะครับผมตอนสามทุ่มนั่นเองนะครับ อ่า อ่ะต่อไปเวลาเข้า war นะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่กิลก่อนเสร็จแล้วกดคำว่ากิลนะครับก็แล้วก็กดคำว่าสถานะ guild battle นะครับ นี่กิลที่หมีอยู่ก็เขาจะยึดวาคิวลี่อันแรกเลยนะครับเอ่อบ้านใหญ่นะ คืออันดับแรกถ้าเกิดเราจะทำ God อะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆต้องดูก่อนว่าเออแต่ละเมืองมันจะทำไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูในส่วน การเล่น guild war เป็นยังไงบ้างนะครับ อาจจะมีอะไรแตกต่างจากที่หมีเอามาให้ลงนะ เพราะว่าตอนที่หมีไปเล่นหมีก็ยัง คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างจากที่เอามาลงตรงนี้นะครับผม อ่ะเห็นไหมครับ แผนการวิธีการเล่น จี วี จี ก็คือได้รับคริสตัลครบห้าชิ้นจะเป็นผู้ชนะทันทีเลย แล้วก็เป็นในส่วนหลังเริ่มการแข่งขันแล้ว สาม ที่จะสามารถยึดครองคริสตัลตรงกลางได้ สาม ชิ้นนะครับ แล้วก็หลังจากเอ่อสามนาทีไปคู่ต่อสู้จะเริ่มบุกโจมตี หากแพ้จะเสียคริสตัลก็คือผัดกันบุกผัดกันรับนะครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนบอสนะบอสก็คือถ้าฆ่าเราได้ buff นะครับ ตรงกลางบนกับขวาละเออกับข้างล่างสุดเลยนะครับ บอสจะเริ่มการต่อสู้ไปแล้ว หนึ่ง นาทีนะครับ เศษชิ้นส่วนคริสตัลจำนวน สี่ ชิ้นเท่ากับคริสตัลหนึ่งชิ้น ทุกๆ สาม นาทีจะทำการ refresh หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับวันนี้ก็ระบบคร่าวๆ ก็พยายามยึดหินให้ได้มากที่สุด ถ้าได้ ห้า ชิ้นก็ชนะไปเลย แล้วก็พยายามไปดักตีบอส ก็จะได้ในส่วน buff ต่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นให้ดูเห็นว่าฟอนต์หนึ่งก็จะเป็นอะไร คือแต่ละเมืองมันก็ทำของต่างกันด้วยนะครับ นี่ฟอนต์หนึ่งก็จะเป็นในส่วนดาบนะครับเอ่อของ God อุปกรณ์ทำของ God ได้จากอะไรใช่ไหมครับ หลังจากที่เรายึดบ้านเสร็จแล้วจบ war กดเปิดหีบในบ้านกิล ตรงซ้ายบนอ่ะมันก็จะได้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถเอาเหรียญเนี่ยแลกซื้อได้บริเวณนั้นได้เลยสำหรับเอ่อหัวหน้ากิลแต่มีไม่แน่ใจว่าลองกิลทำได้หรือเปล่านะ น่าจะได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันหรืออาจจะเป็นในส่วนหัวหน้าหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นให้ดูนะครับ ฟอนต์หนึ่งก็จะเป็นในส่วนดาบ อ่า ต่อไปเป็นในส่วนฟอนต์สองก็จะเป็นในส่วนกาต้านะครับ ต่อไปเป็นในส่วนฟอนต์สามก็เป็นในส่วนหอกนะครับอ่าต่อไปในส่วนกิฟหนึ่งก็เป็นกระทานะ เออที่หมีเคยเล่นตอน อาร์ เอ็ม หมีก็ทำขวาน God นะ คือตอนนั้นหมี arm cannon ยิงคนมีเป็นล้านอะ อ่าต่อไปในส่วนกิฟสองก็เป็นไม้คทานะครับกิฟสามก็จะเป็นในส่วนค้อนมาโจเนียนะ เออมันชื่อมาโจเนียเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันขออภัยนะครับมันไม่ได้บอกชื่ออ่ะย้อนหนึ่งก็สำหรับพวกนักธนูเลย อ่ะย้อนสองก็เป็นสนับมือนะครับต่อไปในส่วนนากาเอ๊ะมันอะไรวะเนี่ยดาบหรือหอกอันนี้หมีน่าน่าจะดาบปะ หรือกิจหรือเปล่าเนี่ยอันอันนี้หมีไม่รู้ขออภัยนะครับ นี่นากาหนึ่งอันนี้หมีจำได้เลยอันนี้แหละขวาน God ของหุ่นจำได้เลยจำได้เลยรูปทรงนี้เคยเออหมีเคยทำนะครับ อ่ะก็เอาข้อมูลคร่าวๆมาให้ดูเพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ guild war Guild War ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้คือ อย่างน้อยเรารู้ระบบไว้ก่อนว่าต้องทำไงใช่ไหมครับแต่ว่าในส่วนการเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการแบบวางแผนอ้าว คือคือที่มีเห็นกิลใหญ่เขาเล่นกันมันก็จะแบบว่าเอ้ยทีม A ทีม B ทีม C ทีม D อะไรอย่างเงี้ยในกิลแล้วก็แบบแบ่งกันบุกอะไรอย่างเงี้ยทีม A ไปเสาหนึ่งทีม B ไปตีบอสอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการแบ่งรูปเล่นที่แบบว่าเออมีการวางแผนที่แบบว่ารัดกุมแบบนี้เยอะนะมันมันไม่ได้แบบว่าเดินเข้าไปตีกันมั่วๆนะมันก็จะมีในส่วนการวางแผนนะครับ อ่ะมีก็ไม่มีอะไรแล้วก็สำหรับ Open เผื่อใครจะทำของก้อนก็เลือกบ้านดูดีๆด้วยแล้วกันนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับ